ปุ๊กก็ว่าโบโบกับ Google มันมาเล่นอะไรกันตรงนี้ น้ำมันลดแล้วนะคะ ลดไปแล้ว เละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะ มันมีปลา ปลาเยอะเลยอ่ะ เป็นปลาซิวหรือว่าปลา ปลาซิวทำไมตัวใหญ่ Google อย่า อย่า แม่จะถ่ายป้า แม่จะถ่ายป้า เล่นไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว ฮะ ไปหมดแล้ว นี่ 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 ปุ๊กจะให้ดู โบโบโบนี้ โบโบนี้ โบโบนี้ นี่นะคะ โอ้ ปลาลูกคอก ปลาลูกคอกเยอะมาก ปลาลูกคอกนะคะเนี่ย เห็นไหมเอ่ย อุ้ยอะไรทิ่มขา อุ้ยอุ้ย นี่ปลาลูกคอกมาแล้ว ปลาลูกคอกมาแล้ว ปลาลูกคอกอะไรเนี่ย ทำไมเยอะมาก นี่นะคะ ปลาลูกคอก ปุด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 ขึ้นมาเต็มเลย ขาโบโบ ขาโบโบ นี่นี่นี่ โบโบไม่ต้องไปมุดลูก Google มา โอ้ปลาเยอะ ปลาเยอะ ปลามันอยู่ใต้นี่ มาลูกมา มีหน้าแล้วว่ามันวิ่งอะไรกัน นี่นะคะ ก็มีปลา ปลาซิว ปลาซิว มันจะปลาซิวอะไรตัวใหญ่จัง เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาซิวหรือปลาอะไรเนี่ย ทำไมตัวใหญ่จัง แอบ แอบ นี่นะคะ นู่นนู่น ไปนู่นเลย ดูหน้า ดูหน้าใครโผล่มา <laughs> ดูหน้าใครโผล่มา หน้าใครโผล่มาวะ เฮ้ย Google โผล่มาไหมเนี่ย ฮะ โผล่มาหน้าขาวเลย อืม ดูดิ เนี่ยมีปลา ปลาดูปลาก่อน โผล่ โผล่มา เฮ้ย กูเกิล กูเกิลขาว กูเกิลขาว ตลก Google โผล่มาหน้าขาว นั่งดูปลานะคะ Google ก็นั่งดูปลา เอามันไม่ได้หรอกลูก มา ขึ้นมาเถอะ ปลามันเยอะลูกปลามันเยอะ มันอยู่ข้างใต้ มา ไม่ต้องไปเล่นละ พอ พอ นะ ขึ้นมา ขึ้นมาบอก ไม่เอาลูกไม่เอา ลงไปอีกแล้ว ค่ะ ตรงนี้ก็กระรอกเยอะนะคะ กระรอก แต่ว่าปุ๊กถ่ายไม่ทันสักทีนึงนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูจอมซนนะคะ โบโบกับ Google นะคะ ลงจับปลากันนะคะ ปลาลูกคอกเยอะมากเลยจ้ะ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณจ้า